เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามรับชมทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พอกันคลิปนี้ก็อยู่กับผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อย เหมือนเดิมเลยเช่นเคยนะครับนำพาพี่น้องผู้ติดตามเฮามาหางัวไปเลี้ยง มื้อนี้ก็อยู่ที่คอกวัวน้องแนนคือเก่าเด้อครับพี่น้องมีอยู่4สาว นะครับให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับ ราคาสิถูกสิแพงก็ติดตามในคลิปนะครับ พี่น้องเอา บ่เป็นการเสียเวลานะครับไปทักทายน้องแนนเพิ่นจักหน่อยนะครับสวัสดีครับน้องแนน
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เปิดซี่โตซี่สาวเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับราคาแบบว่าเล่าใจคือเก่า
แม่น
เอาให้พี่น้องเขาซื้อได้เลยเนาะบาทที่นี่คลิปนี้
จ้ะ มื้อนี้โซหน้าคอกเลยบ่ได้ในคอกเลยบัดนี้
ครับผมเอาก้อน
ให้ชมเต็มๆ
ครับก่อนอื่นเอาเบอร์โทรพร้อมพิกัดแน่น้องแนน
เบอร์โทรกับ080
080
969
969
4817
4817
พิกัดกับบ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
เดี๋ยวทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไว้ให้อยู่หน้าจอครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับพร้อมกับเบอร์โทร นะครับตัวที่แรกกะตัวนี้เลยเนาะ
แม่น
นะครับพี่น้องสีแดง โอ้ยบอแดงแต่เขียวครับพี่น้องนะครับสีแดงท้ายสูงหลายปานไหนครับน้องแนน
120บวกจ้ะ
120บวกครับพี่น้องนะครับ
หัว 6 เดือน
หัวอายุประมาณ6 เดือน
จ้ะ
นะครับเป็นลูกสาวพ่อใดหูบอ
บ่ฮู้ประวัติจ้ะ
บ่หูประวัตินะครับพี่น้อง
รู้แต่ว่าบ่ผ่ามันกับผ่ากัดมาจ้ะ
สองอย่างนี้เนาะ
แม่น
เอานะครับพี่น้องเขาอยากหู
ให้เบิ่งเองว่าผู้ใดเบิ่งออกก็เบิ่งมัน
นะครับพี่น้องเขาอยากหูราคาแล้วเปิดเวลามันไหนครับ
เปิดไว้15,000จ้ะ
15,000นะครับพี่น้องเป็นราคาเปิดราคาห้อง
แม่น
พี่น้องก็โทรเข้ามาต่อรองนะครับ15,000เบื้องรายละเอียดหัวครับพี่น้องสีแดง นะครับแข้งขาดี นะครับจีบเท่าเล็บปกตินะน้องแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับน้ำไตน้ำล่างครับพี่น้องนมสีเนาะ
จ้ะ
เอานะ
มีติ่งหน่อยนึง
อ๋อนมมีติง
จ้ะ
ครับบ่มีปัญหาดอก
มีแค่นั้นจ้ะแม่นแต่ว่าก็ต้องบอก
นะครับ เครื่องเพียดพี่น้องนะครับดำเงาหางไง โอ้
อาย่างให้เบิ่งเนาะ
เอานะครับ โรงเรียนอย่างเบิ่ง15,000เนาะ
แม่นจ้ะ
15,000ครับพี่น้องต่อรองเอา นะครับเอาน้องเขาไปนี่ก็เลยเบิ่งหน้าตาน้องเขาก็ นะครับพี่น้องนี่หน้าตานะครับใบหูติดโบชัดเจน นะครับ โลนธรรมศาสตร์บนตรงนี้นั่น
แม่นจ้ะ
นะครับหัวโลนธรรมศาสตร์
ร้นธรรมชาติ
แข้งขาดำเลยพี่น้องนะครับติดโบ
จ้ะ
เอาตัวที่แรก
5,000
15,000ครับพี่น้อง
ส่งฟรี200 โล
นะครับส่งฟรี200รู้แล้ววะ
ถ้าเกินนั่น
ครับ
ผู้ซื้องัวออกเองซอยค่าน้ำมันรถ
เอา ซอย
ค่าส่ง
ครับผมซอยค่าน้ำมันตรงนี้เนาะ
คุยกันแมนต้องคุยกัน
คุยกันก่อนก็ได้
แมน
อ่านว่าถือใจก็ส่งฟรีไปเลย
แมน
เอานะครับ15,000ครับพี่น้องตัวแรก ผ่านนะครับไปเบิ้งตัวที่สองครับพี่น้องมาที่นี่ไป เอาครับพี่น้องมาเบิ้งตัวที่สองนะครับตัวนี้ก็สีแดง ตัวนี้นะครับเป็นงัวไทยผสมบามันแม่นบ่ครับน้องแนน
แม่นจ้ะ
นะครับอายุตอนนี้ได้จักเดือนจักปีแล้วครับ
ประมาณปีหนึ่งจ้ะ
อายุประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้อง
110 เซนจ้ะ
ความสูงอยู่ประมาณ110 เซน
แม่น
นะครับ
เป็นไทย
ไทยผสมบรามันนะครับตัวนี้น้องแนนเปิดไว้หลายปานไหนครับ
เปิดไว้12,000จ้ะ
12,000 บาท
แม่น
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อครับพี่น้องนะครับ
แม่น เป็นงัวลอยบ่ใหญ่เลยจ้ะงัวไทยแม่น
110 เซนนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเปรียบเทียบเบิ่งกับน้องแนนนะครับนี่ น้องเพิ่นอยู่ประมาณนี้นะครับ12,000 บาทเนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ่งรายละเอียดงัวครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เป็นหัวโล้นอย่างนั้น
หัวโล้นธรรมศาสตร์จ้ะ
หัวโล้นธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง
แม่น
นะครับหน้าตาใบหูสั่น นะครับนมซีเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะ
นมซีเต่าครับพี่น้องนำเต็มล่างก็มีพ่อหน่อยๆนะครับเป็นงัวไทยผสมบรามันนะครับจีบทอเล็บปกติเนาะ
แม่น
นะครับบ่แตกบ่บิน นะครับขวนจับดีครับพี่น้องอยู่หมองนางทับ เอานะครับตะนอกก็มีนะครับตั้งตรงขาหน้า
อยากตื่นเพราะว่าเจาะดังแล้วมันแค่ก็เลยเอาออกใส่เมา
เบิ่ง ครับผมเอาเครื่องเพียดดำครับพี่น้อง นะครับหางดี เอานั่นแหละครับพี่น้องความสูงเพิ่น เห็นบ่เปรียบเทียบใส่กันกับน้องแนนนะครับ12,000เนาะ
จ้ะ
นะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาต่อรองนะครับในราคา
อ้วนดี
12,000นะครับอ้วนดีพี่ตันครับพี่น้อง สูงประมาณ110 เซน นะครับนั่นเห็นบ่พี่น้องโอ้งามตัวนี้ก็ แต่เพิ่นอยากตื่นขุม
คุณแคะแม่น
ตื่นขุมเด้อพี่น้อง
ตื่นนั่นขุมกับเจาะดัง
นะครับตัวที่สองในราคา12,000นะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาต่อรองมวยตำหนินะน้องแนนเนาะ
บ่มีจ้ะบ่มี
นะครับอันมีตำหนิเฮาสิแจ้ง คือตัวแรกว่ามีนมติงที่เนาะอันนี้นมกับซีครับพี่น้อง
แม่นแม่น ติ่งก็บ่ใช่ตำหนิดอกแต่ว่าเราก็ต้องบอกกัน
ห้ามคนก็รับบ่ได้เนาะ
แม่น
เราต้องแจ้งกันไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับ เอาจมูกกับสีดำบ่สีบ่แวงครับพี่น้องตัวนี้ 12,000นะครับตัวนี้ก็เป็นตะเลี่ยงเด้อครับพี่น้องนะครับราคา
แม่น แต่ว่าหั้นเป็นงัวไทย
ไทยบามัน
จ้ะบ่สูง
ครับเป็นร้อยร้อยพุ่มๆพี่น้องร้อยตำๆนะครับแต่ว่าเป็นทรงหมูเลยเนาะ
แม่น แม่น
บีบบ่บุ่มครับพี่น้องตัวนี้นะครับ12,000เอาไปเบิ้งตัวที่3ครับ ไปเอาครับพี่น้องมาเบิ้งตัวที่3นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีเทาโบดเป็นบ่ครับน้องแนน
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้ใหญ่นะครับพี่น้องหนังหนาซาใหญ่ถ่ายสูงหลายปานใดครับ
140ได้จ้ะ
140บวกมีบวกแล้วมาแล้วเนาะน้องแนน
แม่นจ้ะ
นะครับแข้งขาใหญ่ เอาบอลอซาเปิดราคาไว้ที่
22,000จ้ะต่อรองได้ส่งฟรี200 โล
22,000เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเป็นราคาเปิดราคาห้องเนาะ
แม่นงัว 14 เดือนจ้ะ
พี่น้อง นะครับอายุประมาณ14 เดือนครับพี่น้องโอ
หนาตุบ้
ยนะครับยืนนิ่งเลยพี่น้องจับแล้วนะครับแข้งขาใหญ่ คุณ อยากค้นเขาคอกไปกินยาแล้วพี่น้อง นะครับ เอาไรนี่เลย
เอาเขาคอกเลยก็ได้
นะครับ22,000เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับเครื่องเพชรสีดำ
เขาโบด
เทาโบดครับพี่น้องหนังหนาซาใหญ่
ไปไทยได้คอกกันแล้วนะ
อ๋อแต่เขาคอกเขาไปนะครับน้ำไต่น้ำล่างงามครับพี่น้องนมซี นะครับ โอ้เต็มจออาญะครับพี่น้องตัวนี้
ยังว่าอยากให้ออกให้เบิ่งกันล่ะ
โอ้พุ่นนะครับ22,000
จ้ะ
นะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาต่อรอง
เป็นแม่บอกได้จ้ะ
นะครับ ตัวนี้
สบายเลยงาม
งามนะครับพี่น้องพุ่น
คุ้นให้แล้ว
โอ้ยโคตรแล้ว บ่มีตำหนิเนาะ
บ่จ้ะ
หัวโล้นธรรมศาสตร์แม่นบ่นั่น
จ้ะแม่บอกได้เลย
ติดบทชัดเจน
รอ2-3 เดือนกับผสมเลย
เอานะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาหรืออยากจะยกก็มีมองเอาอีกมองนึง
แม่นจ้ะ
นะครับมองเปิดไปนี่ก็บ่แม่นดอกของแน่นว่า
งามแม่นี่
นะครับตัวนี้อ้วนดีพี่ตันครับพี่น้องอายุเท่าไหร่เหรอ
14 เดือนจ้ะ
อายุ14 เดือนครับพี่น้องยังซ้ำนี่
สมเงินเลยล่ะว่าตรงตรงโหลด
ตัวนี้งามเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้อง เนื้อหนังมังสามาดีนะครับแข้งขาติดบทชัดเจนเอา22,000
จ้ะ
นะครับตัวที่3ผ่านครับไปเบิ่งตัวที่4บัดที่นี่ไป เอาครับพี่น้องมาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับตัวที่4ตัวนี้ก็สีแดง นะครับท้ายสูงหลายปานไหนครับน้องแนน
135 บวกจ้ะ
135 บวกครับพี่น้องนะครับตัวนี้
หัว1 ปี
เนื้อหนังมาดีครับอายุประมาณ1 ปีเนาะ
จ้ะ
นะครับอายุประมาณ1 ปีเป็นลูกพ่อใดเฮาก็ฮู้จักบ่
บอจ้ะ
นะครับประวัติเฮาก็บ่ได้เก็บ
แม่น
นะครับน้องแนนก็บ่ฮู้เอานะครับบ่รอทราบเปิดราคาไว้หลายปานไหนครับ
เปิดราคาไว้15จ้ะ
15,000 บาทครับพี่น้อง เป็นราคาเปิดราคาห้องคือเก่า
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องก็โทรเข้ามาต่อรองนะครับเอาเบิ่งรายละเอียดว่าครับพี่น้อง แข้งขาจีบเท่าเล็บปกติเนาะ
จ้ะ
นะครับบือลึงน้ำไตน้ำลางงามครับพี่น้องนมซี
นมสี
นมซีนะครับพี่น้องเบิ่งนะครับผิวตัวนี้เนียนกริบเลยนะครับพี่น้องแต่ว่ามี อันนี้เพิ่นนอนเกียขี่เนาะตรงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้ก็เป็น
ผลติดขี้
หัวโล้นธรรมชาติบ่นี่
แม่นจ้ะแม่น
หัวโล้นธรรมชาตินะครับใบหู นะครับประมาณเสมอปากเนาะ
แม่น
นะครับติดโบสชัดเจน ตัวนี้งาม นะครับน้องเนี้ยคือหาหัวงามมาดีแท้
ไล่ออกมาพี่ก็ได้จ้ะ
นะครับเครื่องพีแต่ว่าดึงน้องคนหน่อยพุ่นดู
ตบดังไว้นะ
ไปหลายอย่างไปใช้อยู่ดู
ตบสั้นวะ
แดดบ่มีพี่น้องมาแดดเมดบาทนี่
ว่า
ลมหนาววีวีมาแล้ว
นี่ตัวไปหอดกับน้องเข้าดอหลุดแล้วเนาะ
<laughs> นะครับเอาราคาอีกรอบกันเท่าไหร่ก่อนน้องเนียน
15จ้ะ11,500 15,000
15,000 บาทครับพี่น้อง
ใช่
นะครับเอาเบิ้งพี่น้องตัวนี้ งามเลยครับ มาดีเลยตัวนี้เนาะออกบรามันชัดเจนเลยครับพี่น้องตัวนี้
แม่น
นะครับเอาเบิ้งหน้าตาน้องเพิ่นจักหน่อย
ยกย่อดี
นะครับจมูกนะครับหน้าตาน้องเพิ่นนาน นะครับตัวนี้คือใส่หมากกระแดงงามแต่ตัวนี้
หัวมันเมียนเดียวก็เลยใส่เพิ่น
ตีลูกฮักบ่ตัวนี้
บ่ทรงเป็นตางามอะนะก็เลยใส่ให้
นะครับเอา15,000โทรเข้ามาต่อรองครับพี่น้องนะครับ หรือว่าอยากจะได้หมดเลยกะมีหมองเอาอีกหมองนึงเนาะน้องเนียน
จ้าคุยกันได้
<coughs> ขอไปครับพี่น้อง <coughs> นะคุยกับเพิ่นนะครับ เอาอันพี่น้องเพิ่นมักว่ากับน้องเนียนนี่โทรมาได้เบอร์ไหนครับ
เบอร์โทรกับ080
080
969
969
4817
4817พิกัดบ้านบ้านหยังครับ
บ้านปูโร
บ้านโปโล
ตำบลดอนโอง
ตำบลดอนโอง
อำเภอโพชัย
อำเภอโพชัยจังหวัด
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเดี๋ยวทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไว้ให้อยู่หน้าจอ นะครับมื้อนี้ก็มี4สาว4ตัว
จ้ะนิ่นตัวนี้นะสวยๆนะ
นะครับตัวนี้ได้อพี่น้องงามนะครับมาเอา
หาเจ้าของ
นะครับพร้อมที่จะย้ายบ้านแล้ว
แมนน้องเข้าดอไปเลย
<coughs> นะครับลมหนาววีวีมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ตัวนี้งามเลยครับพี่น้องแข้งขาเป็นป่องเลย นะครับผุนใส่กำไรมาเลยทั้ง4ขาเอานะครับมื้อนี้ก็ แดงปอดนี่เนาะ
แมนจ้ะ
นะครับฟังพี่ก็ ปอดครับพี่น้องโอ้ลืมยางเบิงซุ่มมันให้พี่น้องเบิง ครับหน้านะครับ แรงปอดนะครับในราคา
15,000
15,000 บาทครับพี่น้อง <coughs> เอาเส้นหลังดีแผ่นหลัง
นอกดีจ้ะ
ตัวนี้งามเนาะตรงนี้เนาะเอาแดดมาแล้วพี่น้องเอาบาทนี่นั่น
แม่น
<coughs> เอาคลิปมันสียาวเกินไปนะครับพี่น้อง อันมีอีกตรงนี้ก็ได้เอิ้นทีมงานลูกสาวในห้อยอีกเนาะ
จ้า
นะครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเอาหาหนาวก็ไม่ใช่แดด นะครับคลิปหน้าเขาจังว่ากันไหมครับพี่น้องคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยพร้อมกับน้องแนนกับศิลาพี่และน้องเลยเด้อนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า